ไก่ย่างวันนี้ ไก่ย่างฉ่ำๆเลยนะคะทุกคน หอมกลุ่น ปีกเล็กปีกน้อยก็มีปีกใหญ่ก็มีนะคะ มาเร็วใครยังไม่ได้กินข้าว เนี่ย มื้อกลางวันนี้ต้องส้มตำเข้ากัน ไก่ย่างก็ต้องมีส้มตำโอ้โหสุกแล้วอันนี้ก็สุกแล้วแหละ อันนี้ไม้เล็กๆก็ขายถูกๆเลย ไก่ก็ปีกไม่เสมอกันเอาปีกเล็กปีกใหญ่มาให้ เขาเอาปีกเล็กปีกใหญ่มาให้เรา ไก่ย่างนี้ ใส่เครื่อง เยอะมาก กระเทียมพริกไทยแล้วก็มีตะไคร้ด้วยนะเพื่อนๆ กระเทียมพริกไทยตะไคร้นะคะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ มีน้ำปลา มีซอสปรุงรสผงปรุงรสนะคะ ผงชูรสด้วยนะคะทุกคนต้องใส่นะฮะกระเทียมพริกไทยก็ต้องใส่ ตะไคร้ไปด้วยนะ อันนี้ จะใส่นมสดไปด้วยมันจะอร่อย ใส่ซอสปรุงรสแล้วก็ใส่ ซอสหอยนางรม ที่นี่ที่บ้านนี่จะใส่นมสดด้วย จะทำไม่ค่อยเหมือนใคร เพราะรสชาตินี้เราชอบกินไง ใส่นมสดลงไปด้วยยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่เน้นยี่ห้อ มันจะทำให้ไก่รสชาตินัวอร่อยแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปหน่อยไก่ก็จะนุ่ม รสชาติแซ่บๆอันนี้มีน้ำจิ้มแจ่วแถมด้วยนะทุกคนน้ำจิ้มแจ่วนี่ก็ ทำเองนะคะแบบเข้มข้นเลยค่ะ รสชาตินี่เอาไปราดไก่ยังได้เลยอร่อยนะคะทุกคน จิ้มไก่จิ้มไก่ จิ้มได้ทั้งไก่ทั้งปลานะคะ มีปลานิลด้วยตัวเล็กตัวใหญ่ไม่มีหาไม่ได้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่หาไม่ได้นะคะ โอ้โห ตัวใหญ่หาไม่ได้โอ้โหอะไรวะเนี่ย
แม่ไอ้ร้านนั้นก็มีให้ตังค์คืนป้า 60 บาทเขาให้ป้าแล้วไปหาป้ามา
ค่ะ อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะอันนี้เป็นไก่ย่าง
ให้ป้า
อันนี้เป็นน้ำพริกค่ะทุกคนน้ำพริกน้ำพริก กินคู่กับส้มตำ ร้านส้มตำอันนี้ก็จะเป็นปลาร้าสับแล้วก็เจียวปลาร้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูทอด เป็นหมูทอดนะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีตะเกียบข้าวเกรียบขายด้วยนะที่บ้านขายข้าวเกรียบด้วย กิน แก้เผ็ดได้อร่อยอร่อยนะคะ ไก่ย่างหมูย่างนะคะทุกคนโอ้โห ไก่ย่างหมูย่างค่ะ แซ่บแซ่บเลย โอ้ชมต้นไม้ดอกไม้ไปด้วยโอ้ยดอกเข็ม ดอกเข็มบานแล้วค่ะสวยมาก แดดเปรี้ยงเลย อันนี้สีม่วงก็สวย สวยจริงๆยังไม่ได้รดน้ำเลยวันนี้ กลัวเหี่ยวกลัวเหี่ยว พวก อันนี้ก็สวย American Beauty เดี๋ยวเธอจะเหี่ยวเธออย่าเพิ่งเหี่ยวนะเธอเนาะ สวย ฝนตกทุกวันเลยวันนี้เพิ่งจะซา ดูถั่วเรางามมากเลยกำลังปีนแล้วค่ะถั่ว นู่นนะปีนขึ้นข้างบนแล้ว มานี่แล้วเห็นไหมถั่วอันนี้ถั่วจะได้กินหรือเปล่า <laughs> จะได้กินหรือเปล่า มาดูผักดูสิ เนี่ยต้นหอมก็กินได้แล้วเนี่ยพริกเราขึ้นแล้วเห็นไหมเอาพริกมาโรยไว้ พริกแล้วก็ต้นมะเขือเทศ อันนี้ผักโอ้หลายผักเหลือเกิน เนี่ยพามาดูผักแพรวทุกคนรากขึ้นตึมเลยวันนั้นที่ทำไว้ที่ชำไว้อะเพิ่งจะมาแกะตะกี้นะ ชำไว้ตั้งหลายวันเนี่ยเพิ่งจะมาแกะรากขึ้นตึมแล้ว เนี่ยเห็นไหมรากขึ้นเต็มเลยมันก็จะยาวแล้ว อันนี้ก็พริกเรากับต้นหอม ได้กินแน่ๆอันนี้ก็ผักแพรวอันนี้มาเสียบไว้ก็ขึ้นนะเสียบเฉยๆนะ เสียบเฉยๆก็ขึ้น อันนี้ก็กำลังงามเลย โอ้ กำลังงามเลยค่ะ กำลังงามนะคะทุกคน